เรารู้ใจกันมากแค่ไหน
แม่ชอบสีชมพู พี่แบงค์ชอบสีเขียว
สีที่ป้าชอบใช่ไหม ป้าชอบสีโทนอ่อนแต่เจ้าแบงค์นี่รู้ชอบสีเขียว
สีเขียวถ้าเป็นของป้าน่าจะชอบ สีขาว ของแม่สีแดง
ถาม แม่ถามว่าจริงเหรอ
แม่ชอบสีชมพู
ไปคำถามต่อไปเลย ไม่ชอบเปรี้ยว ถ้าเป็นของป๋าไม่ชอบเผ็ดของแม่ไม่ชอบเค็ม
แม่ไม่ชอบกินอาหารของทะเลที่ขาวๆแบงค์ไม่ชอบ <laughs> แบงค์ไม่ชอบ อาหารรส จืดๆ <laughs>
ไม่ชอบรสจัด แบงค์ไม่ชอบที่ว่าไม่ชอบรสจัด ชื่อเปียกเมื่อก่อนคืออ่อนแอมั้งชื่อเปียกเปียกมันเลยเป็นเปียกไปเลย อ๋อชื่อเล่นนี่มันรู้ป้า
กับแม่ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไร เลยอาม่าเขาก็ไปเยี่ยมตอนคลอดก็เลยตั้งชื่อให้ด้วยชื่ออะไรกับแม่ม่าก็บอกตั้งชื่อแบงค์แล้วกัน
เป็นลูกคนจีนก็คือชื่อโบตัน ตกลงกันไม่ได้ก็เลย
ยายบอกว่าถ้าอย่างนั้นชื่อแบงค์ไปก่อนถ้าเกิดจะเปลี่ยนแล้วค่อยเปลี่ยนใหม่
ของพี่ ที่มา แม่เคยเล่าว่ามา
ตั้งให้อยากให้รวยๆก็เลยชื่อแบงค์แม่
หรือนี่หรือนี่หรือนี่คนไหน คือมืออาชีพ
ป้าชื่อเปียก ส่วนแม่ชื่อแอะ
ชื่อโบตัน
กูยอมมึงแล้วหมอ
<laughs> แม่ชอบเที่ยวใต้แต่แบงค์ชอบเที่ยวเหนือ
ป้าเนี่ยชอบเที่ยว ธรรมชาติ แต่เจ้าแบงค์เนี่ยชอบเที่ยว ธรรมชาติเหมือนกัน
ของพี่ ตอนนี้ชอบไปภูเขาของป้าน่าจะ ต่างประเทศ
เกิดว่ากูไม่รักมึงนะกูต่อยมึงไปแล้ว
ของแม่น่าไปจะ ต่างประเทศทั้งคู่อะ
แม่ถามคำหนึ่งสั้นๆได้บ่ลูก
ของพี่อยากประสบความสำเร็จในชีวิตไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ของป้าอ๋อ อยากเห็นลูกรวย <laughs> ส่วนของแม่น่าจะ อยากอยู่กับลูก
ใจรู้ใจ
ก็คือมีสุขภาพ ที่ดี ของเจ้าแบงค์ก็อยากให้สุขภาพดีเหมือนกัน
1 ใน 5 ข้อนี้มีถูกกี่ข้อเนี่ย